สวัสดีครับ อู๊ดอีสานคัมภีร์ขับครับ
สวัสดีค่ะ แพรวอีสานคัมภีร์จ้า
วันนี้มาเฮ็ดหยังบาดนี้
มื้อนี้สิไอ้พามาเฮ็ดแกงหมูใส่หวายเนาะค่ะเนาะ มาเด้อมาเบิ่งกันเด้อ
แกงหวายใส่หมู
แกงหวายใส่หมูแกงหมูใส่หวายเนาะค่ะเนาะ
ไปเบิ่งกันเลยครับ ใส่หมูแล้วครับพี่น้อง ขั่วหมูสุกกันเลยครับพี่น้อง ตะไคร้ สาม ใส่ใบมะกรูดครับพี่น้อง เพราะมันหอมครับ ดับคาวครับ ผงนัวลงจักหน่อย เกลือลงจักหน่อย เกลือลงจักหน่อยนะครับเด้อ
ใส่ละลายเป็นนะ
ตามด้วยผงนัวเด้อครับจักหน่อยเด้อ เดี๋ยวค่อยปรุงกันใหม่ครับ คั่วเนื้อหมูสุกแล้ว อันนี้แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อครับพี่น้องเด้อ แล้วแต่ถนัดไผถนัดมันครับ
สูตร สูตรบ่ตายโตนะคะนะ
เอายานางลงบาดนี้ ตามด้วยใบน้ำยานางนะครับเนาะ กรองเอาขี้มันออกนะครับพี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้องหวายครับ แกงหวายเน้นๆครับ หวายลงเลยครับ
แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะนะผู้ใดมัก
อันนี้บริต้มนะครับพี่น้อง แกงสดๆเลยครับ
หวายมันบ่อยากขมปานใดดอกค่ะนะ
แล้วแต่คนมัก หวายใหญ่บ่ค่อยขมเนาะครับ ถ้าหวายปลาละขมอยู่ หวายน้อยครับ
อันนี้หวายปลูกเอา หวายใหญ่
คนให้เข้ากัน
โอ้ยหอมหอมหวายเลยกลิ่นหวายออกแล้ว
ตามด้วยข้าวเบือเด้อครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย
มันเป็นตอน
เพราะว่าหวายนี่มันสุกเร็วนะครับพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อให้มันเหนียวๆเนาะครับพี่น้องเฮ็ดคือแกงหน่อไม้อะครับ
ใส่มาเลยบ่
ใส่หมดเลยแห้งเหนียวแห้งเหนียวแห้งแซ่บ
เป็นไว้ตัวอีเนาะ
เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง ใส่น้ำใบยะนางเขียว เขียวคักครับพี่น้อง อ่ามาปรุงกันเลยครับพี่น้อง ใส่ปลาร้าครับ ใส่หลายนัวหลายครับพี่น้อง ของแซ่บ อีสานบ้านเฮา ตามด้วยผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ซิมเบิ่งบัดนี้ แซ่บบ่ ได้รสชาติแล้วตามด้วยบักอึเด้อครับพี่น้องบัดนี้
ใส่มือน้อย
ใส่บักอึน้อยครับพี่น้อง
อืออ่อน
นี่ก็ของแซ่บเด้อครับ แกงใส่หน่อไม้ไล่และแห้งแซ่บครับพี่น้อง เป็นตากินบ่ล่ะครับพี่น้อง คนดูๆเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาเบื่อติดหม้อเดี๋ยวหม้อสิไหม้เด้อครับ รอให้บักอื้อมันสุกซะก่อนนะครับเนาะ เป็นได้ครับพี่น้อง
เป็นตาแซ่บบ่
เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง ตามด้วยผักสะแงะเด้อครับเด้อ นี่แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อ สิใส่ผัก สะแงงก็ได้เด้อครับเด้อ ผักสะแงงหรือผักคะก็ได้ครับ ผักชะอมก็ได้ครับแล้วแต่ผู้มักครับ อันนี้แกงใส่ผักสะแงะครับ ของแซ่บครับ ของแซ่บบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ใส่ผักสะแงะหอมคักเด้อพี่น้องบัดนี้
ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะสูตรนี้เนาะค่ะเนาะ
สูตรนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็มีแต่หวายนั่นล่ะครับหวายน้ำยานางคือแกงหน่อไม้นั่นล่ะครับ ลองเอาไปแกงเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ ของแซ่บครับ หม้อเดือดพุดๆอยู่ครับพี่น้อง ของแซ่บบ้านเฮาแล้วครับ ไหนครับพี่น้องเห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่ครับ น้ำเหนียวข้นครับพี่น้อง น้ำข้น เป็นตาแซ่บเด้อครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ฝาก เอาฝากคลิปแหน่
จ้า คลิปนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะก็ลองพากันไปเฮ็ดลองเบิ่ง สูตรบ่ตายโตเนาะค่ะเนาะแต่ก็แซ่บอยู่ด้วยล่ะ ฝากอันติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวแพรวกับบ่าวอู๊ดเด้อจ้าเด้อ
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจกันเด้อครับพี่น้อง จับมือกันไปยาวๆเด้อครับ อย่าป้าอย่าถิ่มกันเด้อครับพี่น้อง ฝากไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ